สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่เป็นห่วงอาการของสาวแหม่ม ทักมาถามโทรมาถามอาการว่าเป็นจังได สาวแหม่มก็ยังเดินลำบากอยู่ครับยังเดินลำบากอยู่อาการตอนนี้เนาะก็ยังเดินลำบากอยู่ ก็มีแต่นอนครับบ่าวหน่องก็บ่ให้เฮ็ดหยังบ่าวหน่องก็ให้นอนอย่างเดียวนอนมานี่ ห้าหกมื้อละ นอนอย่างเดียว ก็จะพาเพิ่นไป รักษาแบบ แบบบ้านๆคันบอกนะการหมอหมอเพิ่นก็อยากจะให้พาอย่างเดียวนั่นแหละแต่ว่าบ่าวหน่องว่า อยากรักษาแบบบ้านๆไปก่อน ไปบีบไปจับไปเสร็จไอ้จับเส้นจับหยังสิล่ะก็อยากรักษาเพิ่นไปก่อนบ่าวหน่องก็ขอขอบขอบพระคุณนะครับที่ทักมาถามด้วยความห่วงใยครับ ถึงสิบ่แม่นพี่แม่นน้องกัน แต่เพิ่นก็ หลายๆคนก็ เป็นห่วงครับ ช่วงนี้บ่าวหน่องก็ยากก็ยุ่งก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้ ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นกันปานใดนะครับเนาะก็ อดใจรอไป จักหน่อยเนาะให้บ่าวหน่องเคลียร์งานเคลียร์หยังแล้วเพราะซำนึงให้สาวแหม่มเพิ่น ได้ฟื้นโตฟื้นหยังอีกจักคราวบ่าวหน่องก็จะได้เอาลงมาลงคลิปให้เบิ่งคือเก่านะครับเนาะอ่ะมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันบ่าวหน่องเองครับ ความฝันบ่าวหน่องเองเด้อ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก ก็จังพิจารณาเอา มื้อนี้ก็มี เอฟ ซี เพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปขอโชค หวยลาว มื้อนี้ครับ บ่าวหน่องก็จุดให้แล้วแล้วก็มีพี่ชายคนนึงเพิ่นมาจุด เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงตัวเลขเลขลาวให้อีกเนาะครับเนาะลงถ่ายให้ลงให้ถ่ายคลิปเด้อเดี๋ยวมาฟังความฝันบ่าวหน่องก่อนนะครับเนาะ บ่าวหน่อง ฝันเห็น หมู่เก่าครับ หมู่เก่าที่สมัยเรียนมานำกันนี่ล่ะ บ่าวหน่องก็ นอนอยู่ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงเปิดประตูเฮือน ได้ยินเสียงเปิดประตูเฮือนเข้ามา แล้วก็ เสียงมอเตอร์ไซค์ ดังสนั่นบ้านเลย บ่าวหน่องก็เลย ลุกขึ้นมาเบิ่ง ว่า ผู้ใดมาเปิดประตูเฮือนแล้วก็ผู้ใดมาเบิ้ลรถอยู่ในบ้าน บัดนี้ก็เลย เหลียวไปเห็นเป็นหมู่ครับ ก็เลยถามว่าเฮ้ย ตรงมาอันเบิ้ลเออเบิ้ลรถอยู่ในเฮือนได้จังใดวะซั่น เพิ่นก็ว่าอย่าปากเพิ่นว่าอย่าปากโตหมอเพิ่นว่า เป็นหยังวะซั่น เฮาเอารถมาให้โต รถอีหยังล่ะนี่เด้รถมอเตอร์ไซค์ เฮา เฮาเอารถคันเก่า มาให้โต เฮาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ เพิ่นว่าในฝันน่ะเฮาเฮาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ใหม่เฮาเอารถคันเก่าเฮาที่เฮาขี่เอามาให้โตใส่เพิ่นว่า เฮาว่าโตบ่มีรถใส่เฮาก็เลย เอามาให้โตใส่ เอาไว้ในเด้อเพื่อนเพิ่นว่า ฮะบ่าวหน่องเลยว่าห้วย สิเอามาไว้จังได อันรถ อันรถดีๆรถงามๆสร้างมันเพิ่นว่าเฮาอยากให้โต เฮาอยากให้โตเก็บไว้เอาไว้ถ้าใช้เพิ่นว่า บอกแล้วว่าเฮาไปก่อนเด้อว่าซั่น ก็บีบแตรรถปี๊กปี๊กปี๊กบ่าวหน่องก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นบ้านนี้บ่าวหน่องก็เลย ทักไปหาหมู่ ไปทักไปถามทะเบียนรถนี่ล่ะ ว่าอันทะเบียนรถของเพิ่นน่ะทะเบียนอีหยัง เลขอาจสิบ่งาม แต่ก็ดีกว่าเก็บไว้ ดีกว่าเก็บความฝันไว้บ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง ทะเบียนรถเพิ่นนะครับเก้าห้าสี่สองครับ เก้าห้าสี่สองอันนี้คือทะเบียนรถหมู่ครับ ลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดครับผม มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับบ่าวหน่อง ฝันฝันแรก ฝันแรกของบ่าวหน่องบ่าวตอนแรกว่าหน่องก็สิบ่ทันลงเด้ ก็เลยว่า บ่อยากเก็บไว้นะก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังดีกว่า จังได๋ก็ คอยติดตามมักบ่มักก็ดูที่ดุลพินิจนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าฝันมันสิแม่นบ่ฝันมันสิตรงบ่แต่ว่าบ่าวหน่องฝันแนวนี้บ่าวหน่องก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟัง อายุหมู่กับอายุบ่าวหน่องก็ซ้ำกันครับสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้า เกิดเดือนเดียวกัน บ่าวหน่องเกิดวันที่สิบเอ็ด หมู่เกิดวันที่สิบห้า บ่าวหน่องเกิดสิบเอ็ดตุลา สองสอง หมู่เกิดวันที่สิบห้าตุลาสองสอง เกิดไล่ๆกัน บัดนี้ ก็เลยลองเบิ่งบ้านเลขที่บ่าวหน่องก็เก้าสิบสาม บ้านเลขที่บ่าวหน่องเก้าสิบสามนะครับเนาะ ลองครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้เบิดสุโตนั่นล่ะเพื่อมักไปนำกันนะครับเนาะแล้วก็มีมื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปขอโชคลาภกับหลวงปู่สวงแต่สิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้ก็บ่มีผู้ใด บอกได้แล้วก็บ่มีผู้ใดฮู้ได้ครับ แต่ว่าเพิ่นศรัทธาเพิ่นอยากให้บ่าวหน่องขอเพิ่นว่ามื้อนี้วันพระก็เลยอยากให้บ่าวหน่องจุดขอปู่ให้แล้วแล้วก็มีพี่ชายที่อยู่ อันหน้าติดกันเพิ่นก็มาจุดคือกัน เลขธูปเพิ่นเด้อเดี๋ยว เลขธูปที่บ่าวหน่องจุด คือ แปดห้า เลขธูปที่อ้ายเพิ่นจุด สามเก้า แปดห้ากับสามเก้า เออก็มาตรงกับเลขที่บ้านบ่าวหน่องอีกทีเก้าสาม นะครับเนาะอ่ะลองมันครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบ หกโอ้โหแม่นเลขเล่าเลขเล่าของมือนี้ล่ะ เลขเล่าของมือนี้แต่ว่าเลขฝันน่ะงวดวันที่ หนึ่งกันยา หรือไผสิเอามาเสี่ยงโชคก่อนก็ได้กันแล้วแต่สะดวกแล้วแต่มักนะครับเนาะบ่ว่ากัน แล้วแต่มักเด้อ เลขทะเบียนรถเก้าห้าสี่สองครับ เก้ ห้าสี่สอง อันนี้คือทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถหมู่ที่เพิ่นเอามาให้บ่าวหน่อง อันว่าเอาเอามาให้ใส่ เพิ่นซื้อรถใหม่เพิ่นว่า เพิ่นซื้อรถใหม่เพิ่นก็เลยเอารถคันเก่ามาให้บ่าวหน่องอ่ะลองเบิ่งครับเด้อลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ด เลขลาวเด้อ เลขลาว แปดห้ากับสามเก้า เอามาวิ่นกันก็ได้เลขสี่โตนี่เอามาวิ่นกันก็ได้ แปดสามก็ได้แปดสามก็ได้ ห้าเก้าก็ได้ ห้าสาม แปดเก้าก็ได้ซื้อได้เบิดครับผม ลองเด้อ ลองเบิ่งลองลองลองจับวินเลขลาวเบิ่งอันนี้เพิ่นขอให้บ่าวหน่องจุดบ่าวหน่องเลยบ่อยาก อัน เฮ็ดหลายคลิปก็เลยเอาลง ไว้ในคลิปเดียวเลย ถ้าผู้ใดฟังจบก็คงจะฮู้ก็คงจะได้ฟังโอ้ก็คงจะได้เห็น นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาสิ เดี๋ยวให้เบิ่งเลขธูป ถ่ายคลิปเนาะให้เบิ่งเลขธูปถ่ายคลิปจังสิยืนยันได้ว่า ขอให้จริงเลขเป็นจริงเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ เลขลาวเด้อมื้อนี้ครับมื้อนี้เลขลาวเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ เลขธูปเลขลาวเด้อ นี่เพิ่นให้บ่าวหน่องจุดให้บ่าวหน่องจุดได้แปดห้า อายุข้างบ้านเพิ่นจุดได้สามเก้า ลองครับเด้อเพิ่นบอกว่า เอาแปดห้ากับสามเก้ามาวิ่นใส่กันเลยเพิ่นว่า แปดสามห้าเก้า ห้าสามแปดเก้า ลองมึงนะครับเด้องวดวันที่ เท่าใดมื้อนี้ บ่ฮู้ละ เบิ่งเอา <laughs> ลงให้แล้ว นะครับเนาะก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงมอบโชคให้ลูกหลานผู้ใดเข้ามาเบิ่ง นะครับเนาะวันนี้เลขต่างประเทศจัดไปครับผมแปดห้ากับสามเก้า แปดห้ากับสามเก้า ลองนะครับเด้อมักบ่มักอะ พิจารณาเอา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาเลขทะเบียนรถ ในฝัน เก้าห้าสี่สอง เก้าห้าสี่สองก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ